หาบ่พอติ
ยังบ่ได้ส่งรายงานแม่นบ่ จึงซั่นเจ้าก็ไปส่งก่อนเถาะ
รายงานอีหยัง
ดวงวิญญาณที่หายไป เจ้าต้องเขียนชื่อเพิ่น ข้อยสิได้ฮู้ว่าเพิ่นตายมื้อใด
เป็นหยังเจ้าคืออยากให้เราตายคักแท้ล่ะฮะ
ยามฮู้ว่าเพิ่นตายหม้องใดเฮาสิได้ไปซอยเพิ่นได้ทันจั่งใดล่ะ
เว้าหยังของเจ้าเป็นหยังเราต้องตายนำ ข้อยบ่อยากให้เราตายจักหน่อย
มันมีเรื่องใหญ่กว่านั้น ซุมเฮาเป็นอิหยัง Goblin กับยมทูตบ่แม่นบ่ส่ำนี้เฮาเฮ็ดบ่ได้ซะบ่
ข้อยส่งรายงานก็ได้แต่ว่า คันเกิดเรื่องบ่ดี ตอนข้อยส่งชื่อ
ส่งไปเถาะ คันเพิ่นตกอยู่ในอันตรายข้อยสิ รู้สึกได้ว่าเพิ่นอาจกำลังต้องการข้อย ในตอนนั้น